อุ้ยแม่นี่อะไรเนี่ย
อะไรลูก อะไรมันคืออะไรอะลูก
อะไรอ่ะ มีเสียงด้วยแม่
มันไม่มีแล้วมั้งเขาคงเอามาทิ้งแหละ
ไหน ก็ไม่เห็นมีเสียง
มันคืออะไร มันคืออะไรลูก ฮะ
น่าจะเป็นสเปรย์
เขาเอามาทิ้งแล้วลูก มือนี่กินอะไรอ่ะ
เยลลี่ลูกตาของดีมีประโยชน์
โอ้ เงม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 
แม่ดูนี่นะ
ฮะอะไรน้องเกล
เปล่าอยากเล่นโชว์เฉยๆ
ติด ติด จัดการไอ้หนุ่ม
ติด
อะไร แม่ฝั่งหนูนะหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้วปวดท้อง
เอาอะไรมาฝากเนี่ยหุยสีมันสวยนะเนี่ย หอมด้วยอ่ะ หุยลองชิมหน่อยละกัน
แม่หยุด
อะอะไรอ่ะ
อันนี้หนูเก็บมาจากถังขยะมันอยู่ข้างถังขยะเนี่ย
เอามาทำไมเนี่ย
ก็จะเอาไปดูเอาไปทิ้งที่บ้านไง
เอาแม่เกือบกินไปแล้ว
เดี๋ยวมันเลี่ยราด
ว่าแต่มันน่ากินนะกินหน่อยไม่ได้เหรอ
กินอะไร
วันนี้มีขนมมาแจ
ว้ายกินขนม
ก
มาเบิงมาเบิง
เอาไป
มา
ของแม่ไม่มีนะ
ของดีนี่วัว
อ้าว ทำไมของแม่ไม่มีอ่ะ
ก็แม่โตแล้วไม่ต้องกินหรอกขนมอ่ะ
เอาแม่โตแล้วแม่ก็หิวเป็นนะ
ไม่ต้องกินพอแล้วไปแล้วแค่นี้แหละ
เอา ทำไมเราไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ย
เกลมีกาแฟไหม
ไม่มีอ่ะไปซื้อดิ
ไป
ลูกเราจะกินหมดเลย
หอมหอมเนี่ยแม่ชอบกินกล้วย
เฮ้ยกินกล้วยอะแม่ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
โหเราเอาไปทำกินกันเถอะปะ
หอม ไป
ยก กล้วยน้อง โดนอดเลย ว้าเป็นต่
อุ้ย
มันเผ็ดไหมพี่ใหม่
อ ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไม่อะไรนะกินจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
แหมแบ่ง
อย่า อันนี้มันเผ็ดกินเผ็ดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
มันเผ็ด พี่ยกมันเผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้จะกินทำไม
โอ้โห เผ็ด
พี่ยังกินอะไรไม่รู้
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเผ็ด
แม่ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูฝากหน่อย
ยายคนนั้นเอามาให้ยาย อะไรอ่ะ อืม น้องเกลตัดผมสั้นแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
อ้าวลูกทำอะไรกันจ๊ะนี่แม่ซื้อขนมมาฝาก
กำลังดูผม
ว้าวกล่องใหญ่มากเลย
สวยไหมลูก
แม่ซื้อผิดหรือเปล่า
สวยมาก อุ้ยได้เยอะมาก
อะไรผิดคะ
ก็หนูต้องได้แบบนี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ ได้เยอะมากอะแม่
ก็นี่ไง ยี่ห้อเดียวกันเลย
โอ้กล่องใหญ่มากอะ
ก็มันอันเล็กอ่ะอันเนี้ยหนูจะเอาอันใหญ่ในนี้มันมีตั้งกี่ชิ้น
โอ้ยกินอันเดียวก็พอแล้วลูกเดี๋ยวอ้วน
ไม่อ้วน
เพื่อนในห้องมี 15 คนเอาไปแบ่งเพื่อนดีกว่า
เห็นแม่น้องเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยน้องไม่ได้กินคนเดียวหมดสักหน่อย
แล้ว หนูจะแบ่งใครอ่ะเพื่อนหนูก็มี
ก็หนูก็กินคนเดียวนั่นแหละเดี๋ยวอ้วนกินแค่นี้แหละลูก